สวัสดีพี่น้องฟังไปโมสุขูสุพลส่หม่องส่บอนเนาะหลังจากฝนตกเศร้าแล้วสิลงไปสิลงไปบึงปาลีเนาะว่ายว่าสได้ยรือบอเว่าฝนตกพอดีลเลยนี่ยัยงตกอยู่เนาะตกอยู่มือโบห่างเนาะ พาพังบึงอีกบ่อนหนึ่งเนาะให้น้องเลยมีบอ่อหรือบอ่อมีบึงก่อนเที่ยวก็เคยมาแล้วเท่าหนึ่งแต่มามาอีกมื่อนี้สีเป็นจังได้ด้วยก็สิบมีดอกปาต้อนิอ่ะกุรายเนาะ อะไเดียว่โอ้นาซิมีอยู่ว่ะนาซิมีเหรนอะดงนาซิมีอยู่ว่ะเฮ้ลองาูโอ้บุมีเหอบุมีบุมีมันบุญมีบุญมีบุมีมันี่เออ ยอยบอมี่ยังเลยพี่น้องเอ้ยบอมี่ยังเลยเอากระสีแดไปต่อคนละ อย่างนีเลยล่ะสินี่น่ะจ้ำจำจ้ำจำเนาะปลาแบบนี้อยู่จจ้ำจ้ำจำแต่บบบลงโอ้หนาสิบบืนมากนี่น่ะได้ห้ากสิบไปทังนี้เลยเลยหมดละ มาห่อเหลี่ตัวนี้ก็สิให้เบิ่งบ่ได้เนาะก็สิได้ว่างไว้เนาะกะซีเลยยามเรียบร้อยเดีเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้บ่หลายได้หน่อยนึงเนาะปลาหน่อยนึงหน่อยนึงบ่ได้หลายเข้ามาแล้วก็กดไลน์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะบอกนี้ยังหลายคลิปนี่ก็ล้วสิฝากไว้สำนี่เน่ยเนาะมือหน้าก็สิให้เบิ่งต่อเนาะขอบใจหลายๆเนาะ มาสุขูสุขคนที่เขามาบึงมาชมเนาะขอบใจหลายๆเนาะโอ้ยวิตลืมกันเนาะถ้าสีวิตลืมน้ำเต็มโอ้โหสีนี้ปลา,าพ่ดดอมาคนเดียวไม่คนเดียวยิบหมดได้ để lại đi thì mẹ đây, coi cọn của มาห่อแอต่เนาะน้ำโบไหลเนาะน้ำน้ำโบไหลเลยสีบบมีปูมีปลาเข้าขมาแล้วนะั้ยคิดว่าสรีหามมันสีไหลเนาะอันนี้เดออีเ๋ยวก่อนโบมีปลา วิ่งไปเลยพี่น้องเลยแห้วเลยแห้วเลยน้ำบ่ามากน้ำบ่ามากแห้วแห้วแห้วอดเลยหรอกมันนีอ่อดแล้วอดแล้วทางนี้บ่มีปลาเหลือแต่ทา,ท,แทางเขาลงมาว่าสิจะเป็นจังไดาลุ้นกันสักหน่อยอ สิพาลงไปเบิ่งปลาฝนตกเศร้าเหลวเด็ดน้มกระถ่วมอยู่ได้ดีแต่บไดเกียวเขาเนอะเ <c oughs> ขามาแล้วกสิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนงาะบัานนี้สีมีว่อปลาอยู่ว่านนามแห้งเป็นตังตะกี้รู้จักสีมีปลาลงอยู่บ่ มันีนไปคนเดียวเนาะลูกชายบัวดอมานำผลยังตกลิ่นอยู่เพื่อนเล่บบัดอมานำเท่าตาเทากอดกับไปองเพียนยังบัท่านได้ก,กลับมาาไปทางใดระบาดนี่ไปทางใดเลยนี่ เขาทั้งนั้นก็กราทังซุกนะแต่พูดพันที่เกีียวขันเงินเกีียวก็จะพ่นห้ามเลยเนาะมานันห้ามก็จะห้ามอย่างขนาดเลยแล้วฮ <c oughs> ึ่มพูนแหละเขาซุกก็จะทั้งนั้นเนาะทั้งนี้ เป็นเงี้ยน,ะนามพุดเลยหัวท้อไปตาตาดเนาะซิมีปลาหรือปอไปเบิงน,น้ำกันเบิ่งน้ำกันไปช่วงน้ำกันเนาะซิมีหน่อยหรือซิมีลายหรือสิบบมีใ,ใกล้แลวแหละโว้ย โอ้เขาเลื่มเลื้องเลื่มเลื้องแล้วระยะทางเจ้าอกไก่บันไดน้าทุก ไอ้เนะืะไหลสักซากเลยปูกับบะมี่เนาะปูกับบะมี่นั่นให้ไปก่อนอืมคนจอกแก่จอกแกบ่มีปะโอ้ บมบําไก่เสียอไแล้วนี่ปงป้าก่อนมีบ่อืมัน,นี้สิเป็นจังได้มีหรือบอม่มีมีเ่ิ้กัน,กนเปิ่งกระปูกันนะกระปูกระเปอือบ่ม,บมีแห่ปูกับบมีมอน,นี้เอ๊ ผัวกำบอมีอือไปเลยเนาะกบตัวหนามเดียวฮะฮะโอ้เห็นอยู่เนาะปลาซิวจะสิเป็นจังได้

นี่ pues อยู่ครับนี่อยู่อย่างเง้เหนเอาอ่าโอ er <t> ้แห่งขาดแห่งขาดนี่ครัแห่งขาดพี่น้องเลยนี่ครับดูด้ยพรอแต่ปลาจะกระโดด บึงเงียงขาดแล้วเดี๋ยวจังมาาบึงลงไปเที่ยงเพินก่อนเนาะเที่ยงโผใหญ่พอ่คงพอพ่พามอย่างงีเต,ต่เสียงเพินทางไปกับทรหดเนาะอีลูกคูกค้านเผินนะอีลูกคูกค้านทางไปเผิน nhà hoa thanh nhiệt cái mùa này đấy nó mà lục nồng cán u và siêu thì nó hết đèn lá gì nó xeo xeo vậy đây để luôn, bỏ hoa xì luôn bò lưỡi bò luôn không cần